สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในปีที่ผ่านมามีเทรนด์ของดาราที่ผลิตเครื่องสำอางขายครีมกันอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ เทรนด์ของผู้ผลิตเครื่องสำอางเองก็ต้องยกระดับให้ไฮเทคมากยิ่งขึ้น และออกมาด้วยนวัตกรรมนี้ค่ะ เครื่องผลิตครีมส่วนบุคคลค่ะ
จากวังน้ำเขียว
gadget ความสวยความงามดูเหมือนเป็นตลาดที่กำลังโตเลยทีเดียวค่ะ หลังจากกระจกมีจอแปรงหวีผมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ล่าสุดมีเครื่องที่ชื่อว่า ageLoc Me เครื่องผสมครีมส่วนตัวให้เราเลือกสูตรครีมทาหน้า เช้าเย็นปรับเองเท่าที่พอใจได้ผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็จ่ายครีมออกมาในปริมาณที่พอดีกับการใช้ในแต่ละครั้งค่ะ ในแอปเราเราแค่ระบุครีมที่เราอยากได้ สารกันแดดมากน้อยแค่ไหนที่จะเจอในช่วงนี้กำหนดได้ และเลือกตามสภาพผิวไปจนสั่งได้ว่าเอาหอมไม่หอมแค่ไหนก็ละเอียดทีเดียวค่ะ ทีม Daily ซี ทรี ทดลอง gadget ตัวนี้ค่ะ ในเชิงแอปก็ดูไม่ยากเหมือนตอบคำถามไปเรื่อยๆ ตอบจนจบ ก็จะมีโค้ดขึ้นบนแอปให้กดสั่งผ่านจอ เสร็จปุ๊บก็จะมีวัตถุดิบทำสูตรครีม ส่งมาที่บ้านพร้อมการสั่งซื้อเครื่องเนี่ยแหละค่ะ ตามเทคนิคบอกว่าใช้เครื่องผสมแล้วจ่ายแบบนี้สะอาด และครีมจะได้ผลกว่าปกติมาก ที่ทีมงานมองเห็นก็คือแน่นอนว่าสะอาดกว่าการควักกระปุกอยู่แล้วล่ะค่ะ ไปติดตามเทคโนโลยีที่น่าสนใจกันค่ะ กระทรวงการคลังเล็งเก็บภาษีเว็บอีคอมเมิร์ซและสื่อสังคมออนไลน์ เปิดตัวแอป Facebook สามหกศูนย์ ดูภาพ สามร้อยหกสิบ องศาบนแว่นตา วี อาร์ Google Assistant ช่วยอ่านข้อความได้แล้ว ถือว่าเป็นความสวยแบบ สี่จุดศูนย์ กันนะคะ เป็นกิมมิคของบริษัทเครื่องสำอางเลยก็ว่าได้ค่ะ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีได้จันทร์ถึงศุกร์ Daily ซี ทรี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ